ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
สอนน้องไปเลย
สอน
สอนน้อง
นิกกี้
สอนหนูหน่อย
ไปเลย
สิบนิ้วมโน สัมโมทนี
โอปาดขนชิงลูกเลย
ปาด
มันคนหัวลุกเลยนี่
คนหัว เอาอุ๋งอิงเอาเหมือนพี่เลยเอา
ผิดพลาดประการใดกับยาวาหลาเด้อ
โอ้ยประมาณดอกลูกคนเรามันต้องมีผิดบ้างแหละเป็นธรรมดา
สิบนิ้ว
เอาใหม่เอาใหม่พี่พี่พี่มาอีกคำหนึ่งมาคำหนึ่งพี่ดำรงมาคำหนึ่ง
มัน มันมันเสียงสูงขนาดนี้เลยเหรอลูก
เอา
กระแทกใจต่ำ
มันต้องเอิ่นเสียงก่อนพ่อ
เอาสิบสิบสิบนิ้วใหม่สิบนิ้วใหม่อ่ะ
เอามาเอาไม่ต้องเอินเอิน
คันเฮาบ่เอิ่นเสียงเสียงมันบ่ออกแม่นบ่ค่ะ
เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำรงจะพาสิบนิ้วใหม่
สิบนิ้ว
สิบนิ้วสิบนิ้วลูกสิบนิ้ว
มันต้องหายใจก่อนเด้อค่ะ
จ้า
เออหายใจก็ละลูก
เดี๋ยวขออึกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาให้กึ่งนับในคอยหิมะทองผู้นึงละต้นสิออกหรอเนี่ย
สิบนิ้วมโน
ได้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 
สัมโนมณี ได้ทำเนี่ยค่ะ
เออ
ได้ได้
เอาข้าวนี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ข้าวนี่อุ๋งอิงจะสอนพี่ดำดงลำบ้างละข้าวนี่เอา
เปลี่ยนกัน
เกินหมอลำลูกเกินหมอลำ
เกินหมอลำ
เปลี่ยนกัน
เกินหมอลำบ่ค่ะ
เออ
เอาแบบหมอลำก่อนก็ได้เอา
เอาแบบมารับก่อนห้ามหนี
เออ
ก่อนก่อนของหนูไหมบ่ค่ะ
จ้า นี่เอาหมอลำ
หนูหนูต้องช่วยพี่หรือพี่ต้องช่วยหนู
พาพี่มา
หนูต้องช่วยพี่นะคะ
ว่ามันสิบนิ้วพนมเด้
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำลอง ว่าวอนต่อ
เอาเอา
เอาเดี๋ยวเอาเออ
เอาซ้ำนี่ละ
อ๋อโอเค ฝากสำเนียงก่อน
เออเอาฝากสำเนียงก่อนเอาฝากสำเนียงมาเนี่ย
เอาฝากสำเนียง
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน
หนึ่งสองสาม
ฝากสำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้เจ้ายังเฝ้ากวนสมาธิแล้วลูกข่อยให้กำลังสั่น
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ทุกคนเห็นแล้วเป็นยังไงมีความสุข แล้วก็ มีความฮามั่งไหม แต่สำหรับสายล่ามีความสุขเห็นแล้วทั้งสุขทั้งฮานี่แหละครับบอกแล้ว สายล่าบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าถ้า น้องนุ่นดำดงเนตรชนก มาปะทะ กับอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงความฮาจะบังเกิดแน่นอนนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนอยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอะไรที่สุดยอดของ หมอลำแล้วในยุคนี้นี่แหละครับเมื่อวานต้องยอมใจทางเจ้าภาพเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆ สายล่าเห็นแล้วนึกว่า จะไม่มีคนเข้าไปแน่นอนเพราะว่าสนามเฉอะแฉะเต็มไปด้วยน้ำเต็มไปด้วยพิษของฝนนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่าความรักความศรัทธาทุกคนต้องการอยากมาเห็นอยากมาเห็นราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอด ไปที่ไหนใครๆเขาก็อยากเห็น ไปที่ไหนใครๆเขาก็อยากจะเข้าไปใกล้ชิดนี่แหละครับเป็นภาพอะไรที่สุดยอดเมื่อคืนคนเยอะมาก ถ้าจะให้สายล่าเดามี หกเจ็ดพัน ขึ้นแน่นอนเป็นอะไรที่ทุกคน บ่นเลยนะครับจมเลยว่า ขยายสังกะสีออกไปเลยสังกะสีไม่ต้องเอามาไว้เพราะเมื่อคืนก็เป็นเป็นงานฟรีแต่ที่เก้าอี้ไปตั้งอยู่สองข้างทางนั่นเป็น เป็นการทำบุญ ช่วยโรงเรียน คนที่เขาเขาเรียกว่าบัตรแข็งที่สั่งจอเอ่อที่จองจองเก้าอี้ไว้เก้าอี้ก็ตัวละร้อยคือทำบุญช่วยทางโรงเรียนไปเพราะว่าถือว่าเป็นการบำรุงสนามไปด้วยเพราะเมื่อคืนโอ้โหเละไปหมดเลยเป็นอะไรที่ สุดยอดสายล่าเห็นแล้วคนเยอะจริงๆแน่น สายล่าดูอยู่ในไลฟ์สดเมื่อคืน สุดยอดจริงๆภาพเสียงเมื่อคืนสุดยอดเมื่อคืนนี้เป็นการเป็นการตื่นเวทีของของน้องดุ้น ก็เป็นเป็นเรื่องปกติ เขาจะขึ้นแต่เวทีเวทีเล็กๆ เวทีของลิเกก็ ก็เท่าที่ทุกคนเห็นกันนะครับมันไม่ใหญ่ มันเป็นแค่เป็นฉากไม่ไม่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้พอน้องขึ้นมา บนเวทีใหญ่ๆน้องก็ประหม่าเป็นอะไรที่ตื่นเวทีร้องเพลงก็ ร้องเพลงไม่จบ ไม่ใช่ร้องเพลงไม่จบหรอกน้องตื่นเวทีช่วงมา featuring กับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราเมียเช่านี่แหละครับสุดท้าย อุ๋งอิ๋งก็ ร้องช่วยพี่นุ่นเป็นภาพอะไรที่สุดยอดบรรยากาศช่วงเปิดตัวน้องนุ่นออกมาก็ ทางพระเอกวัดศรีวดลก็ได้จูงน้องน้องก็ค่อยๆเดินลงมาทีละชั้นทีละชั้นนี่แหละครับพื้นของอ่าเวทีลิเกกับ เวทีหมอลำมันไม่เหมือนกันเพราะว่าหมอลำเป็นอะไรที่เวทีที่ ใหญ่ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพรวมที่สวยงามเมื่อคืน ก็ อายะคือเก่าและที่สำคัญใจแลกใจสายล่าขึ้นขึ้นหัวข้อไปใจแลกใจ เป็นเพราะอะไรวันนี้สายล่าจะมีภาพ บรรยากาศช่วงนั้นมาให้ดูแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าใจแลกใจ นั้นมาจากไหนครับไปชมกันครับ
พิธีกรบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปข้างๆเด้อครับ ข้างๆครับข้างๆนี่ครับ กรรมการมาเปิดงานนะครับ นี่ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกทุกท่าน
ปาด
สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ท่านรอคอย สิ่งที่ชาวบ้านเรือนเคียง นะครับฟังข่าวแล้วปลื้มอกปลื้มใจที่เดินทางมาชม
เครื่อง
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้
ตลอด ตลอด ไป
วันนี้ ทางวัดหนองแก้วนั้นได้ รับเกียรติจาก คนในพื้นที่นะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่ หลายๆคณะเข้ามา ที่จะมาให้เกียรติกับพวกเราเพื่อจะเปิดทำการแสดงหมอลำในวันนี้ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกปวีณาเทศยุคนธร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วเจ้าของพื้นที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน สองท่านนายก
นี่ครับ ตามภาพเลยพี่น้องครับ
ณัฐพลเดชสุภา
อบอุ่นแน่ครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม และสาม ท่านนายกสุชาติเดชสุภาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำตโนด
หมอนอิงครับ ครูหมอนอิงครับ
ทั้งสามท่านและผู้ติดตาม
เสือไอ้นายยังบ่เสือ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็น
ต้องถามนี่ครับ น่าจะหมดแล้วครับ
กลุ่มบุคคลข้างเคียงจากตำบลใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียง แต่ผมขอขอบคุณในนามของ คณะกรรมการวัดหนองแก้วนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ทุกท่านอย่างปลาบปลื้มและหวังว่านะครับในวันนี้ ในขณะนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกปวีณาเทศยุคนธรบนเวทีท่าน
นี่แหละครับใจแลกใจที่สายล่าขึ้นหัวข้อไว้ ทุกคนคงเห็นนะครับ ภาพบรรยากาศช่วงที่น้อง น้องนั่งนั่งคุกเข่า น้องเกือบเสียเอ่อเกือบเสียหลักหงายหลังนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างน้องตั้งแต่ตั้งแต่ลงรถมาแล้ว คอยเอ่อ ต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้ามาหา แล้วก็ขึ้นไป check sound แล้วก็นั่งแจกลายเซ็น นั่งรับทิป นั่งรับสิ่งของที่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เขาตั้งใจเอามาฝาก ตั้งใจมาอยากมาเห็นน้อง นี่แหละครับ เป็นภาพอะไรที่ เป็นความอบอุ่น แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเมื่อยเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องทน ถ้านั่งอยู่ช่วงชั้นระหว่างชั้น อ่ามันชั้นต่างระดับ น้องก็จะนั่ง นั่งเซ็นเซ็นลายเซ็น แล้วก็รับทิปได้แบบนั่งแบบสบาย เพราะว่าชันอ่าชันเข่าลง แต่อยู่ขอบขอบอยู่ขอบขอบช่วงหน้า น้องจะนั่ง นั่งยองๆ แล้วก็นั่งคุกเข่า มันเป็นอะไรที่เมื่อยแน่นอน เพราะว่าทุกคืน ทุกคืนน้องจะใส่ใส่รองเท้าส้นสูง อย่างน้อยก็ห้านิ้วหกนิ้ว ยืนร้องเพลงไม่ใช่เพลงสองเพลง น้องร้องทีสามเพลงสี่เพลง แล้วก็ต้อง entertain กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่หน้าฮ้านทุกวัน แต่ล่าเชื่อว่าการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อก็ต้องมี ไม่งั้นน้องจะ เวลานั่งคุกเข่าน้องเสียหลัก นี่แหละครับ เป็นอะไรที่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ เปลี่ยนมาเป็นนั่ง ขัดสมาธินี่แหละครับ ยอมใจน้องไปเลย คือเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขาต้องการมาสัมผัส อยากมาใกล้ชิด กับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา น้อง ถอดรองเท้านั่งพับเอ่อนั่งนั่งขัดสมาธิเลย แจกลายเซ็นช่วงที่ทางผู้จัดงานขึ้นมาเปิดกล่าว กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน นี่แหละครับ เป็นภาพเป็นภาพอะไรที่ยอมใจน้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง น้อง ต้องทำเพื่อ เอฟ ซี เพราะว่า เป็นอีกอย่างหนึ่ง แฟนคลับ เอฟ ซี เขาต้องการเขาอยากได้ลายเซ็นเขาอยาก อยากเอาสิ่งของมามอบให้ ถ้าน้องเดิน เดินหนีไป เขาก็จะหาว่าน้องหยิ่งนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมองมองมองภาพรวม น้องไม่ได้หยิ่งแต่บางครั้งบางคราว เราก็ต้องเห็นใจน้องด้วย เพราะว่าการต้อนรับต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องทุกวัน เป็นอะไรที่มโหฬารเป็นอะไรที่เราก็เห็นอยู่แล้วทุกวัน น้องนี่ แทบจะ ไม่มีช่วงเวลาเป็นของตัวเองเลย พักนี้ มีช่วงเวลาก็ขึ้นไป check sound รอ รอดนตรีก็พบปะกับแฟนคลับ เอฟ ซี พอเสร็จลงมา จะเข้าแต่งหน้าก็ต้องมาเจออีกด่านหนึ่ง เอฟ ซี ก็มารอเนี่ยครับเราเห็นภาพบรรยากาศนี้ทุกวันแต่ล่าเชื่อว่าน้องเมื่อยแน่นอนเหนื่อยแน่นอนแต่น้องก็ต้องทนเพราะหน้าที่ของซุปตา ราชินีน้อยหมอลำเพลินและที่สำคัญเป็นซุปตามหาชนของแท้เป็นอะไรที่สุดยอดยอมใจน้องเลยใจแลกใจระหว่างพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กับ ศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศอะไรที่สุดยอดวันนี้ ได้พักผ่อนเต็มที่อยู่ที่บ้านเป็นอะไรที่ ได้ผ่อนคลายได้รีแลกซ์อีก อีกสองวัน เราก็จะไปดูกันที่ว่าความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ หมอลำสองวงแต่ผู้บริหารคนเดียวกันนี่แหละครับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่วันที่ยี่สิบเก้าสายล่าตอนนี้กำลังดูคิวงานของตัวเองอยู่ว่า มันจะไปได้ไหมแต่กำลังลุ้นอยู่เพราะว่า มันยัง คาบลูกคาบดอกถ้า ไม่มีคิวงานของสายล่าเข้าสายล่าไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าตั้งใจไว้ไปเอาไข่บอสโจหนึ่งแสนฟอง <laughs> นี่แหละครับครับวันนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากเพิ่งมาจาก จากนา ไป ไปไถตะกร้าไปทำตะกร้า ฝนตกไปไถไว้หว่านข้าวไว้หว่านหว่านกล้าพรุ่งนี้ ต้องรีบมาทำข่าวว่าจะทำตอนเช้าก็ไม่ได้ทำ เลยไม่ได้พูดคุยข่าวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพอเสร็จปุ๊บก็รีบมาพูดคุยข่าวเลยคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านทุกคนครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยนะครับขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ